เจ้าได้ใส่จักครั้ง ได้ใส่ครั้งเดียว งานแต่งหนูเจ้าอยากกินสีม่วงบ่ได้เลย
ครับ แม่ละน้อง ของน้องน้อย เพื่อนเดินเด้อ พ่อแม่พี่น้องที่เขากฐินไปมาป่าประชาลีบ้านเชียงกงครับ พ่อแม่พี่น้องที่เพิ่นครับแจงมาไว้ แจงมี 400 บาทบ่ สาธุ ให้หายโรคหายภัยเด้อ ครับ ที่เศร้าๆ อยู่เด้อครับ บ่ทรมาน เนื่องจากจิตใจเจ้าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของเรา นัตถิเม สรณังอัญญัง เชิญนะครับเด้อ ต่อยอด ยังมีหลายตอนอยู่ นนท์ เอายัง เสียงชัดเด้อครับ เสียงผู้หญิง เสียงผู้หญิงเป็นเสียงบ่คือผู้ชายนะครับ ผู้ชายเฮ็ด บริจาค 1,000 บาท คุณพิกุลบริจาค 1,000 บาท ร้อยตำรวจเอกหญิง
สวัสดีครับ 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 พี่ครับ สวัสดีครับ
ก็คุณสันติ สันติปัญญา และครอบครัวครับ เฮ็ดบุญนำอีก 200 บาท พิศักดิ์ และครอบครัวอีก 200 บาท
เชิญค่ะ นี่ เอาพูดกับ
พระเณร พระเณร
โอเคครับ ครับ ครับ ครับ
พระเณร พระเณร พระเณร
100 บาท คุณวันนี้ สิทธิศักดิ์
ได้สิอ้วกครับผม อ้วกสิเป็นลมให้คุณหมอให้ครับ คุณหมอนี่ครับ
มานสกุล และครอบครัวบริจาค 2,000 บาท
เป็นไม้โบราณ 150 ปีนะ
100 ครับ ท่านมา
เห็นว่าบิ๊กโจ๊กนี่ จะมาทอดกฐินบ่ครับพระอาจารย์
มามื้อนี้ล่ะมามื้อนี้
แล้ว เรามาทุกปีบ่ครับ
รับปากแล้ว ครับเป็นผ้าป่ามาอยู่กฐินติดหลายที่เลยบ่ได้มาปีนี้ได้ขอเพิ่นมา มา4-5 ปีแล้วล่ะแต่เพิ่นให้ลูกน้องเพิ่นมาแทนอยู่
ว่าเพิ่นมีเรื่องปัญหาทุกข์ใจบ่ครับ แล้ว เป็นหยังเพิ่นถึงมาฝากตัวเป็นลูกศิษย์พระอาจารย์ครับ
คนแนะนำมา มีลูกน้องเพิ่นแนะนำมาหา
พระอาจารย์เคยแนะนำเพิ่นจังไสแหน่
หลายๆอย่าง
อย่างเช่นมีหยังแหน่ครับ
นะ ให้สู้ทุกอย่างทำใจสบายๆสู้โลดพอเรามีบุญหลาย ประชาชนรักเรา คนจริงจังจริงใจพูดจริงทำจริง เป็นแบบนี้ประชาชนคนทุกข์อาศัยเรา
ครับ
เป็นคนดีเป็นคนดีนะไปทำมันจริงจริงจังจริงใจคนเลี้ยวท่านใจนะ แต่บอกอยู่ว่าอย่าไปแรงอย่าเด้อ
อ่า
มันไปแรงโพด มันพูดตรงเกินไปโพด
ไปแห้งหมายความว่าจังไสครับ
รวดเร็วทันใจไปบ่ยั่งนะ ไปแรงๆเลยนะ
อ๋อ แล้วปีนี้จะมีการแนะนำเพิ่นจังไสแหน่
บอกหลายๆอย่างเลย
อ่า
แนะนำไปเรื่อยๆแนะนำไปให้กำลังใจไปเรื่อยกำลังใจไปเรื่อยแนะนำไปเรื่อยๆ
อ๋อ
ก็วันนี้มาร่วมงานทอดกฐินสามัคคีครับนะณวัดของ หลวงตู้ซึ่งเป็นชื่อที่ชาวบ้านใน ย่านนี้ ติดปากแล้วก็ศรัทธาพระอาจารย์นะครับนะก็เป็นวัดของหลวงตู้นะครับนะก็คือ ก็ต้องกล่าวเรียนว่าที่วัดนี้เนี่ยนะครับนะเป็นวัดที่ผมมีความศรัทธาเลื่อมใสแล้วก็ ผมก็มากราบ ท่านเจ้าวาดเป็นประจำอยู่แล้วหนึ่งนิดนะครับนะเพราะฉะนั้น ในปีนี้ก็เป็นอีกปีหนึ่งนะครับนะที่ผมรับเป็นประธานเจ้าภาพทอดกฐินนะแต่เป็นการทอดกฐินสามัคคีร่วมกับชาวบ้านในพื้นที่นะครับนะก็เพื่อจะเป็นการบำรุงพระพุทธศาสนานะครับนะฮะเพราะฉะนั้นปกติแล้วเนี่ยก็กล่าวเรียนว่ากฐินทานเนี่ยนะครับ1 ปีทำได้1 ครั้งต่อ1วัดนะครับซึ่งทุกปีเนี่ยผมก็ ปฏิบัติอย่างต่อเนื่องนะครับนะ ก็ที่ผ่านมานะครับในแต่ละปีเนี่ยผมก็เป็นประธานทอดกฐินประมาณ10 กว่าวัดนะครับนะก็ทุกปีนะฮะปีนี้ก็ประมาณ 7-8 วัดนะครับนะเพราะส่วนใหญ่ก็ไม่มีอะไรก็ส่วนใหญ่ก็จะรู้จักกับท่านเจ้าวาดวัดนะฮะท่านเจ้าวัดวัดก็ขอให้ เป็นประธานทอดกฐินนะครับนะเพื่อจะ นำบุญเข้าวัดนำปัจจัยต่างๆเข้ามาพัฒนาวัดเข้ามาดูแลค่าน้ำค่าไฟของวัดต่างๆนะเพราะฉะนั้นเราก็ต้อง เข้าใจนะครับว่า วัดวารามต่างๆเนี่ยนะครับนะ มีค่าใช้จ่ายมีปัจจัยต่างๆนะครับเพราะว่าค่าใช้จ่ายเหล่านี้ก็ต้องมา ประคองวัดเพื่อจะให้ ประชาชนเนี่ยได้เข้ามาบวชมาปฏิบัติธรรมนะครับซึ่งเวลาประชาชนเข้ามาบวชมาถือศีลปฏิบัติธรรมวัดก็ต้องมีค่าน้ำค่าไฟนะครับนะที่ประชาชนเข้ามาใช้เพราะฉะนั้นผมเองก็ถือว่าในช่วงที่ยังมี พลังมีศักยภาพมีเพื่อนฝูงมีพี่น้องบ้างนะครับก็เอาญาติโยมพี่น้องเพื่อนฝูงเนี่ยมาร่วมบุญความจริงแล้วการทอดกฐินเนี่ยไม่ได้มีอะไรมากนะครับความจริงแล้วกฐินเนี่ยก็คือผ้าหนึ่งผืนนะก็คือผ้าไตรนี่แหละนะก็คือที่ให้ พระเนี่ยที่จำพรรษาครบถ้วนไตรมาสเนี่ยได้นุ่งห่มเท่านั้นเองนะฮะแต่ว่า เนื่องจากวัดวันนี้วัดวาอารามต่างๆเนี่ยมีค่าใช้จ่ายนะครับนะแต่ว่าไม่ได้เป็นค่าใช้จ่ายที่ไปสร้างขึ้นอะไรขึ้นต่างๆก็เป็นค่าใช้จ่ายในการบำรุงวัดเพื่อจะให้ประชาชนได้เข้ามา ปฏิบัติธรรมได้เข้ามาถือศีลนะครับอันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับนะวันนั้นเหมือนกันนะสำหรับ วันนี้ผมก็ได้เดินทางมาในพื้นที่จังหวัดอุดรธานีนะครับก็มาเป็นประธานทอดกฐินร่วมกับประชาชนในวันนี้นะครับ ทุกวัดที่ผมไปก็ส่วนยอดปัจจัยนะครับนะก็มี มากบ้างน้อยบ้างนะครับ นะก็มีน้อย700,000 800,000 ล้านกว่านะครับบางทีก็5 ล้าน6 ล้านก็ตามกำลังของ ประชาชนในพื้นถิ่นตามกำลังความศรัทธาของประชาชนที่มีความศรัทธาต่อวัดวาอารามดังกล่าวแล้วก็ ในส่วนของท่านเจ้าอาวาสด้วยนะครับนะเพราะฉะนั้น ผมเองก็ต้องกราบเรียนว่าในเรื่องของการทอดกฐินเนี่ยสำหรับผมโดยส่วนตัวนะครับนะ
ข้างล่างเป็นตะมวนเนาะข้างบนกับสีอ่านไปพร้อมด้วยค่ะ
ทุกวัดที่ไปเนี่ย ผมไม่ได้เน้น หรือคำนึงถึงเรื่องยอดจำนวนเงินนะครับแต่สิ่งที่ไปเนี่ย
ค่ะสำหรับการทอดกฐินในวันนี้นะคะ
นะก็เป็นเรื่องของการ ได้มีโอกาสได้ทำบุญ
เป็นการทอดกฐิน2 วัดนะคะ
ด้วยจิตใจที่ตั้งมั่น
ก็คือวัดจอมศรีแล้วก็วัดป่า
นะครับเพราะเราเป็นชาวพุทธนะครับเราก็ต้องรักษาส่งเสริม
ประชานิมิตนะคะบ้านเชียงกลมด้วยนะคะหลังจากที่เราทอดที่นี่เสร็จนะคะตอนเที่ยงเราก็จะแห่กฐินไปที่
พระพุทธศาสนานะครับ นะเพราะนั้น หลักการก็คือผมไปทอดกฐินทุกวัดเนี่ยจะไม่ได้คำนึงถึงเรื่อง
วัดป่าประชานิมิตบ้านเชียงกลมด้วยนะคะ
จำนวนยอดเงินนะครับแต่เป็นเรื่องของการ ไปปฏิบัติไป
ก็ได้ยินดนตรีแล้วก็อยากลงไปน้ำเนาะ
ทอดกฐินเพื่อจะให้เป็นไปตามหลักการของพระพุทธศาสนานะครับนะ
พี่โจ๊กครับผ่านเรื่องร้ายมาตอนนี้สบายใจหรือยังครับ
ค่ะสำหรับ กิจกรรมทอดกฐินในวันนี้นะคะก็จะเกิดขึ้นไม่ได้นะคะถ้าเราไม่มีเจ้าภาพนะคะ
ก็สบายใจนะฮะก็ไม่มีอะไรตอนนี้นะครับ ส่วนเรื่องอื่นก็ว่าไปตามปกตินะครับไม่มีอะไรนะ
เพราะกฐินนะคะเราก็จะต้องหาเจ้าภาพใจบุญ
ทำไมถึงมาฝากตัวเป็นลูกศิษย์ เจ้าวาดวัด
หลวง
นะพ่อเนาะ
นี้ครับ
ตู้ใช่ไหม
ค่ะ
อ่า
นะครับ
สำหรับวันนี้เราก็ได้รับเกียรติจากท่านพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานนะคะเป็น
ก็อย่างนี้นะครับก็กลับเรียนว่า ในส่วนของหลวงตู้เนี่ย ก็เป็นท่านเป็นพระปฏิบัตินะครับแล้วก็เป็นพระที่อยู่ตาม
ประธานฝ่ายอุปถัมภ์นะคะ
บ้านนอกนะครับ
อ่า
นะแล้วก็
แล้วก็จะมีหลายประธานด้วยกันนะคะประธานสายคุณอุดม
ท่านก็ยังกระทำกิจนิมนต์ปกติยังเดินบิณฑบาต
คุณ
ตามปกติเลยนะครับ
อรุณศรีเฟื่องฟูลอยนะคะ
นะแล้วก็ท่านก็ทุ่มเท
แล้วก็จะมีรองประธานนะคะฝ่ายคุณ
ให้กับประชาชนในพื้นที่มากนะครับนะเพราะฉะนั้นผม
พิมลมาศคุณวันที่ทูนะคะและก็ครอบครัวนะคะคุณวินัยแสงจันทร์และครอบครัว
มองเห็นว่าท่านเป็นพระปฏิบัติและสิ่งสำคัญคือ ท่านเป็นพระที่อยู่ติดกับประชาชนนะครับแล้วก็ประชาชนเข้าถึงง่าย
คุณนภาเฟื่องฟูลอยนางสาวณัฐ
นะครับแล้วท่านก็ เดินทางไปตามที่ต่างๆนะฮะตามที่ประชาชนนิมนต์ต่างๆ
ลวีมั่งคั่งนะคะ คุณปริศนาภูลัคนาวิบูลย์และครอบครัวนะคะ
โดยไม่มีปฏิเสธนะครับนะไม่ว่าจะยากดีมีจนจะร่ำรวยต่างๆนะครับ
คุณยงยุทธพวงแก้วและครอบครัว
ท่าน ไปหมด นะผมก็มองเห็นว่าท่านเป็นพระที่ประชาชนเข้าถึงง่าย
คุณพรรัศมีโรจน์วัฒนาธนกิจและครอบครัวนะคะ
นะครับนะแล้วก็
แล้วก็กรรมการอีกหลายสายด้วยกันนะคะ
เป็นพระนักเทศนะครับแล้วก็สองก็คือ
แล้วก็จะมีประธ
วัดของท่านเนี่ยผมสังเกตนะครับ ปัจจัยต่างๆที่ท่านได้มาเนี่ยเราก็สังเกตความก้าวหน้า ก็คือท่านเอามาพัฒนาวัดอย่างจริงจัง อันนี้สำคัญนะครับนะเพราะว่าผมไปที่วัดเนี่ยผมก็จะแอบสังเกตว่าท่านเจ้าอาวาสแต่ละวัดเนี่ยเมื่อได้ปัจจัยจากการทอดกฐินจากการทอดผ้าป่าเนี่ยวัดมีความคืบหน้าหรือเปล่านะแต่ถ้าวัดไม่มีความคืบหน้าเนี่ยนะความศรัทธาเนี่ยของผมจะค่อยๆหมดไปนะท่านก็รวบรวมทุนเนี่ยจะได้มากได้น้อยเท่าไหร่ท่านก็เอามาพัฒนานู่น
โอ้ยดนตรีมวนเด้ดนตรี ค่ะแล้วก็สายคุณวินัยคุณนฤมลเพิ่มพูนนะคะแล้วก็คณะกรรมการนะคะ
พัฒนาสร้างห้องน้ำสร้าง ศาลาอะไรเพิ่มเติมไปก็เพื่ออะไรครับเพื่อจะให้ประชาชนเนี่ย
แล้วก็สายคุณ
ใน
สุริยันนะคะอุปชาธรรมนะคะประธานนะคะ
ต่างอำเภอเนี่ยได้เข้ามาใช้ได้เข้ามาปฏิบัตินะอันนี้ผม
แล้วก็กรรมการ
มองว่าเป็นเรื่องที่ผมศรัทธานะครับ
สายคุณเด่นซาลาเปานะคะอันนี้ก็มาทุกปีนะคะ
นะเพราะฉะนั้น วัดผมมองว่าวันนี้นะครับในเรื่องของการ
ค่ะแล้วก็อีกท่านนะคะ
เดินทางไปทำบุญตามวัดวารามต่างๆนะครับ
อันนี้ก็
ผมก็สังเกตหลายวัดนะครับวันนี้
ชอบรับประทานด้วยนะคะ ของอันนี้นะคะคุณ
เจ้าอาวาสหลายที่เนี่ยท่านไม่เน้นการสร้างแล้วนะครับท่านไม่เน้นการสร้างอะไรเพิ่มเติมแต่ท่านเน้นการสอน
ติ๊ก ติ๊กมานี่แป๊บหนึ่ง
ให้ประชาชนเนี่ยเข้าถึงหลักพระพุทธศาสนานะท่านเน้นการอย่างท่านเน้นการสร้างคนนะเช่นให้การศึกษาสร้างโรงเรียนสร้างโรงพยาบาลการซ่อมแซมคนต่างๆนะครับอันนี้ผมมองว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับ ผมไม่ฝากนะครับไม่ฝากเพราะว่าก็ทุกอย่างก็เป็นไปตามกระบวนการของกฎหมายอยู่แล้วนะก็ต้องปล่อยให้เป็นไปตามกระบวนการกฎหมายนะครับนะ